สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ขู่ทุกคนครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาไฮ่มานาคือเก่าครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินไก่อบฟางนะครับ อยู่นาน้องโก้ครับนาหลานซ้ายนะครับผม บ้านนาคำน้อยตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับผม
อันนี้คือเอาหัวออกเนาะเพราะว่าหัวมันคิว
เอา พาพี่น้องมาเบิ่ง เขาเฮ็ดอิหยังกันเนาะ
เฮ้ยแกงของผมคือเป็นซั่น
ไม่ใช่ปลาเลย
นี่อย่างนี้ล่ะเมนูอย่างนี้มื้อนี้
ไก่อบฟางครับพวกเนี่ย
โอ้น้ำหมักใส่อย่างนี้น้ำหมัก
ใส่ว่าก็ใส่ซอสด้วยใส่ซอสใส่ฮอตหอย
ส่วนหอย
ยังอีก ใก
กระเทียมพริกไทย
ล้จากเดือนนี้ใกล้ตัวนี้
ไก่6 เดือนไก่ 5 เดือน6
ประมาณโอ
เดือน้
ประมาณจากเดือนก็
หัวมันไปใส่หัวมันน่ะ
ว่าสิ
หัวมันอันนั้น
ถึงเพชรฆาตสับ
โอ้เออ
สับเลยสับเลย
โอ้
อ๋อ อันนี้เตรียมให้พร้อมมันมาเนี่ย
ไม่นี่ดี
อันนี้เพียงจากไทยเนี่ย
จากทุ่งนา
มื้อนี้กินไก่อบฟางกับพี่น้องเอานะครับขุดหลุมหลังจากขุดหลุมเลยเนาะ
จากทุ่งนาครับ
เทน้ำใส่ แล้วก็เอาขวดเติมน้ำมาเครื่องนึงเนี่ย
ขวดเหน็บไก่ก่อนเราจะเอาตั้งขีนเลย
อันนี้ เอาไปจังไหนเนาะไปเนี่ยนะ โอ้ยโอ้ยขาถึกดินนะครับ
ไปยังขามัน ขา
ออกง่ายมากเลยเอา
อ้าวโอเค บัดนี้
นี่
ได้เวลาคุ้มบาท เมื่อกี้ขุดหลุมแล้วก็
บอก เอาอันนี้คือ
ขุดหลุมลงไปประมาณจาก
เอาถึงเอาใส่เอาถึงเลยเจ้า
เซน 2เซนเนาะ
อันนี้คือเอา
ใส่ถึงใส่ถึง
เอา
เอาขีดตรงตีปิดรอบไว้
ที่ตมปิดบ่ให้อากาศเข้าได้
ไว้อากาศออกเมื่ออากาศเข้า
บ่ให้อากาศเข้าได้เพื่อ
โอ้ไว้อากาศเข้า
บ่ให้ไก่มันใหม่เร็วแม่นบ่
แม่นครับ
ประมาณ
มันได้อุณหภูมิไม่ได้นะ
เออ
อุณหภูมิ
ขันมันเข้าได้ก็ไก่ใหม่เร็ว
มันอีกคิด
อันนี้แผนเป้าหมายนี่ที่เผาจากเที่ยนี่เผาเพียงอ่ะ
เอาสามหอบสามหอบจบ
สามเทียครับ
สามหอบจบ
สามหอบจบ
ได้กินตัว
ว่าสั่นว่า
สามหอบ
เอา
สามหอบ โอ้เอาขีดตมปิดอย่างดีตัวนี้เนาะ
โอ้
วันนี้
วันนี้เอาเฟียงไปเลยครับบัตร
เอาถึงใส่จงมาอีกถึงเอาใส่ถึงอีก
เอาไปนี่ได้ไปว่าปกทางถึง
บ่ใส่ถึงอีก
โอ้
พร้อม
ต้องเอาขีดตมแท่งเธออีกเด้
ถึงอีก
เพื่อ
มันจะห่อนโทษ
โอ้มันจะฮ้อนโพด
ใส่
เอาที่เขาใส่นี่เพื่ออุณหภูมิมันจะได้ปรับ
ให้มันอบพอดี
มาใส่
ให้มันเท่ากัน
เข้ากัน
มันจะรอบข้าง
ตามที่วิจัยเรียนเกษตรมา
ตามที่วิจัยที่เกษตรมา
เอาที่สมบ่เนี่ย
ติ๊กดาวลอยครับวันนี้
ตามที่วิจัยเรียนเกษตรมา
ติ๊กดาวลอยนี้
ปุ๊ปุ๊ยังไงนะแม่มันซุ่มเป็นคือ
โอ้แน่นอนเลย
ปั้นเตายังบ่แตกมันยังบ่แตกเปิดออกเปิดออกบ่ทำคิดดิ
เฮ้ยเปิดตัวบ้านทิศอยู่บ่ครับ
แน่นอนแน่นอน
อ๋อบ่พี่กายนี่ก็เฮ็ดมาแล้วสูตรนี้แหละ
โอ้
ห่วยมันแค่หาดลง
บ่เป็นยังไงวะ
ว่าเป็นยัง
โอ้ยอันนี้มันเป็นนี่นะ
ศิลปะ
ศิลปะ
ศิลปะหน่อย
อย่างหนึ่ง ครับ เอาแผนกเครื่องเสียงเขาก็พร้อมแล้ว
เอาเครื่องฟัง
เขาเปิดไว้แล้วอาจารย์ บ้านเปิดไหม
เอา วันนี้รายการต่อไปคือ
สุมมันบัดเนี่ย
สูงบาดเนี่ย
ชาวพนักกิจ
ชาวภารกิจ
ตาภารกิจมันมาแล้ว
เอา
เอา ชาวภารกิจ
ลองมึงดูบา
ไก่ เอา หนึ่งหอบนะครับหนึ่งหอบ
นี่
มีสูตรใส่กันใส่กันว่า
หอบ ใหญ่ปานไหนหอบมึง
อันนี้สองหอบ
เอาเผาด้วยไปเลย
อันนี้คือสามหอบจบเลยวะ
บัดนี้ค่อยๆใส่เอา
โอ้นี่โอ้ทยอยใส่
ไฟไหนติ๊กไฟจุดว่า
เอาไฟมาหำ ไฟแช่กูมีดิ
เอา
บัว
มาแล้วติ๊กดาวร้อยสดับเพิ่ง
นี่ละไฟเขา
ติ๊กดาวร้อยคือมาถือแลนมาวะ
อันนี้หน่วยประดับเพลิงเลย
อ๋อ
เอา
พบกับ
คือบอกไป
แกงนี่อ๋อนี่ไหมมีซื้อแกงป่ะ
อันนี้บ่แกงไก่ดับ
แกงไก่ดับ
ไก่ดับ
แต่อะไรตัวเนี่ยมาดิเนาะ
ตัวเรามาเนี่ย
เอามาเนี่ยเอา
แกงไก่ดับ
เอา
เพราะอะไรอยากแจงให้มันมาเนี่ย
เดี๋ยวมาดูกันครับพี่น้อง
โอ้
ใส่เข้าไปครับ
เอาเผาสามเทีย ทำเนาะ ใส่นี่บ่ใส่ดิใส่นี่ ใส่ไว้
ก็ได้
ขวาเอาไว้ขวาเนาะ
เออมักว่าทีเดียว
โอ้ปิ้งดิ เออ ห้อย
ล้ำทุ่ง
โอ้ไฟใหม่ดี ล้มนี่กับไฟนี่ถือกันเป็นยังดี อันว่าจุดไฟดิว่ามีได้ล้มนี่ พูดอ่ะ อันเห็นไฟมาก็ล้มมาโลดวะนี่ครับพี่น้อง นั่นน่ะ ลมพัดมาวีวีเลยเห็นไฟน่ะ ที่มันย้ำจุดไอ้ ป้าไว้เนาะ ลัดกันคนละสนละทาง ลมพัดไปตกใส่หน้าเพิ่น
เอาป่ะเนี่ยเอาป่ะ เอาป่ะ ไม่เข้าแล้วตอนลงเลย
เอามารอบแรกแล้วมาเนี่ยครับ เอา
30 นาทีคนนี้
30 นาที
มันอดใจเย็นเนาะมันต้องเรียงดีมันบ่ใหม่
โอ้ เอา สองรอบ ต้องอบใจเย็นๆมาสั่นว่าเขาว่า
มันต้องเรียงเขา
โอ้ ไป อบเฟียงนะครับ ไก่อบเฟียง ไก่อบฟาง รอบๆเนาะ โอ้จะสิมันกับไม้ไฟเนาะเลี้ยงไม่หุยเนาะ โอ้ เดี๋ยวเนาะไม้เบิ่งอีกมุมหนึ่ง มุมนี้ก็จะเป็น
ก็
ปลาอยู่ค่ะ
พบกัน
เป็นคลองครับคลองโศกจานคลองทรงน้ำเนาะเพื่อการเกษตร คลอง
เรามีคนตายบ่
ยาวพุ่นละไปพุ่นละ กิโลหนึ่งทางนี้ไปจากโลนี่พ่อ ทางนี้ไปซอดใดนี่
อันนี้ทั้งตันเนี่ยตัน ต้นนี่
คลองอ่ะ
อีกของหนึ่งตันไปมันมีทางไป
อ๋อ ไม่อย่าว่าตัด เอาละครับ
จะ
โอ้ใจเย็นพี่น้องมานะ
ไปก็ได้ นี่คิดอย่างนี้เลย
ห้องกระสัน ใคร
คือเบียร์
ตัดต่อเอาเถอะ
3 2 1 0เรามาดูพร้อมกันครับพี่น้อง
สามรอบมั้ง
สิสุกหรือสิบ่สุก โอ้โห
ก็มาถูก
เอาเรียบร้อยแล้ววันนี้พี่น้อง โอ้
แซ่บหลาย
กินสีลองดู มื้อนี้ไอ้รอบบางไหนซ้ำอีกรอบนึงนะครับ โอ้แซ่บๆวันนี้ พูดอ่ะเรียงอ้อยห้อยพี่น้อง มาลองเบิ่งจากตอนดูบาดนี่
กินสีย้อมดีเลย
โอ้เหลือง หอยหอมดีครับพี่น้อง
มันไม่ติด
ไว้มือติดมือ นี่ไอ้ตอนน้อยๆนะ มา พาพี่มาน้องมาเบิ่งชัดๆนะครับ โอ้สุกดีอยู่พี่น้องพุ่นน่ะบ่มีเลือดบ่มีหยังตกค้างเลย อ๋อ โอ้ เข้าท่าครับ สำหรับ มื้อนี้ก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้นะครับ พาพี่น้องมาบรรยากาศเนาะทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ กินไก่อบฟาง ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะเด้อครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ